เรื่องราวความผูกพันอันลึกซึ้ง ระหว่างเด็กชายผู้โดดเดี่ยวกับแมวจรจัดผู้กล้าหาญที่ต้องเผชิญความโดดเดี่ยวในเมืองใหญ่ ท้องฟ้าสีเทาหม่นยามเย็น ตึกสูงเสียดฟ้าตั้งตระหง่าน รถราวิ่งขวักไขว่บนถนนที่เปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งหยุดตกใหม่ๆ เสียงแตรและเสียงผู้คนจอแจ สะท้อนถึงความวุ่นวายของเมืองใหญ่ ณ สวนสาธารณะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ดูเงียบเหงา มีม้านั่งเหล็กเก่าๆตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ใบไม้เริ่มร่วงโรย ในใจของอาร์มเด็กชายผู้โดดเดี่ยวคิดว่า ทำไมนะ ทำไมทุกคนถึงดูยุ่งกันไปหมดเลย เขาถอนหายใจอย่างเศร้าสร้อย พ่อกับแม่ก็ต้องทำงานหนักทุกวัน ไม่มีเวลาเล่นกับเราเลย เราอยากมีเพื่อนจัง อาร์มเดินออกจากสวนสาธารณะเข้าสู่ตรอกซอยแคบๆ ที่เต็มไปด้วยถังขยะ และเงาที่ทอดยาวจากตึกสูง กลิ่นอับชื้นและกลิ่นขยะคลักคลุ้งไปทั่ว อาร์มเดินผ่านกองขยะขนาดใหญ่ จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงร้องครางเบาๆ ดังออกมาจากด้านหลังถังขยะใบหนึ่ง อาร์มกระซิบถามว่า ใครน่ะ เขาค่อยๆ แง้มฝาถังขยะออกช้าๆ สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจของเขาบีบรัด ภาพของลูกแมวตัวเล็กๆ ขนสีอมส้มสลับขาว สกปรกมอมแมม มีแผลที่หูข้างซ้าย กำลังนอนขดตัวอยู่ท่ามกลางเศษขยะ ดวงตาสีเขียวมรกตของมันจ้องมองมาที่อาร์มด้วยความหวาดกลัวและอ่อนแรง อาร์มยื่นมือออกไปช้าๆ พยายามจะลูบหัวแมว แต่แมวกลับสะดุ้งและพยายามถอยหนีด้วยความเจ็บปวด อาร์มพูดด้วยเสียงเศร้าว่า ไม่ต้องกลัวนะ เราไม่ทำอะไรหรอก อาร์มค่อยๆหยิบแซนด์วิชที่เขาเก็บไว้ในกระเป๋าออกมา เขาวางมันลงบนพื้นอย่างช้าๆ ห่างจากแมวเล็กน้อย พร้อมกับพูดว่า กินนี่สิ เราแบ่งให้ แมวมองแซนด์วิชด้วยความลังเล ก่อนจะค่อยๆ คลานเข้ามาดมๆ แล้วเริ่มกินอย่างตะกละตะกลาอาม แสดงให้เห็นถึงความหิวโหยอย่างแสนสาหัส อามนั่งข้างๆ แมวอย่างเงียบๆ เขามองดูแมวกินจนหมด ก่อนจะค่อยๆลูบหัวมันเบาๆ ครั้งนี้แมวไม่ถอยหนี มันเงยหน้าขึ้นมองอามด้วยแววตาที่ดูผ่อนคลายลง อามยิ้มเล็กน้อย และพูดว่า นายชื่ออะไรดีนะ มีโอดีไหม แมวร้อง เบาๆ เหมือนจะตอบรับ อามยิ้มกว้างขึ้น และพูดว่า งั้นนายชื่อมีโอ ความผูกพันที่ก่อตัว วันเวลาผ่านไป อาร์มแอบนำอาหารและยามารักษาแผลให้มีโอทุกวัน มีโอเริ่มแข็งแรงขึ้น และติดตามอาร์มไปทุกที่ อาร์มกับมีโอนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในสวนสาธารณะ มีโอกระโดดขึ้นมานั่งบนตักของอาร์ม อาร์มลูบหัวมันเบาๆด้วยความรัก ในใจของอาร์มเต็มไปด้วยความสุข มีโอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลย เขายิ้มอย่างมีความสุขเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน มีโอเอาหัวมาถูไถที่แก้มของอาร์มอย่างออดอ้อน อาร์มกับมีโอวิ่งเล่นไล่จับกันในสวนสาธารณะ มีโอวิ่งนำหน้าอาร์มไปอย่างรวดเร็ว อาร์มหัวเราะอย่างสนุกสนาน อาร์มกับมีโอนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน แสงสีอมส้มทองสาดส่องไปทั่วท้องฟ้า ทั้งสองนั่งเคียงข้างกันอย่างเงียบๆ ราวกับเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไร ในใจของอาร์มรู้สึกอบอุ่น เราไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว เพราะเรามีมีโอ อาร์มแอบพามีโอเข้ามาในบ้านอย่างเงียบๆ เขาต้องระมัดระวังไม่ให้พ่อแม่เห็น อาร์มพามีโอไปซ่อนไว้ในห้องนอนของเขา มีโอสำรวจห้องด้วยความตื่นเต้น อาร์มกระซิบกับมีโอว่า นายต้องเงียบๆนะมีโอ ถ้าพ่อแม่รู้เราจะแย่แน่ๆ อาร์มจัดมุมเล็กๆในห้องให้มีโอเป็นที่นอน มีโอเข้าไปนอนขดตัวอย่างสบายใจ พ่อกับแม่ของอาร์มกลับมาถึงบ้าน อาร์มรีบวิ่งออกไปต้อนรับด้วยรอยยิ้มที่ดูผิดปกติเล็กน้อย แม่ของอาร์มสังเกตเห็นแล้วพูดว่า วันนี้ลูกดูร่าเริงเป็นพิเศษนะมีโอ อาร์มยิ้มแย่ๆ ตอบว่า เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ อาร์มกลับเข้ามาในห้อง เขาปิดประตูอย่างเงียบๆ แล้วเดินไปลูบหัวมีโอพร้อมกับกระซิบว่า เราจะดูแลนายเองนะมีโอ เราจะไม่ยอมให้นายต้องไปไหนอีกแล้ว อาร์มกอดมีโอไว้แน่น มีโอซบหน้ากับอกของอาร์มอย่างอบอุ่น วันหนึ่ง อาร์มกำลังเดินกลับบ้านจากโรงเรียน มีโอเดินตามหลังมาอย่างเงียบๆ ทั้งสองเดินผ่านตรอกซอยเดิมที่อาร์มเคยพบมีโอครั้งแรก จู่ๆ เด็กโตสามคนก็ปรากฏตัวขึ้นขวางทางอาร์ม พวกเขามีท่าทางเกเรและจ้องมองอาร์มด้วยสายตาไม่เป็นมิตร เด็กโตคนหนึ่งพูดว่า เฮ้ย ไอ้หนู มีเงินเท่าไหร่ เอามาให้หมด อาร์มตัวสั่นแล้วตอบว่า ผม ผมไม่มีครับ เด็กโตคนหนึ่งผลักอาร์มจนล้มลง กระเป๋าหนังสือของอาร์มหล่นกระจัดกระจาย มีโอเห็นดังนั้นก็โจกระโดดเข้าใส่เด็กโตคนนั้นทันที มันขู่ฟ่อและใช้กรงเล็บข่วนไปที่ขาของเด็กโตคนนั้น เด็กโตอีกคนร้องว่า เฮ้ย แมวบ้าที่ไหนวะ เด็กโตทั้งสามคนตกใจและวิ่งหนีไป มีโอหันกลับมามองอาร์มด้วยแววตาที่เป็นห่วง อาร์มลุกขึ้นนั่ง แล้วกอดมีโอไว้แน่น พร้อมกับพูดด้วยน้ำตาคลอว่า มีโอ นายช่วยเราไว้ มีโอเลียแก้มของอาร์มเบาๆ เหมือนจะปลอบใจ อีกวันหนึ่ง อาร์มกับมีโอไปเดินเล่นที่ตลาดนัดที่คึกคัก ผู้คนเดินเบียดเสียดกันแน่นขนาด อาร์มเผลอปล่อยมือจากมีโอ มีโอวิ่งตามผีเสื้อตัวหนึ่งเข้าไปในฝูงชน อาร์มพยายามวิ่งตามแต่ก็คลาดกัน อาร์มตะโกนเรียก มีโอ มีโอ อาร์มพยายามแหวกฝูงชนออกไป เขามองหามีโอด้วยความตื่นตระหนก แต่ก็ไม่พบ มีโอเองก็พยายามหาทางกลับมาหาอาร์ม มันกระโดดขึ้นไปบนแผงขายของ หลบหลีกผู้คนอย่างคล่องแคล่ว ในที่สุด มีโอก็เห็นอาร์มยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน มันวิ่งเข้าไปหาอาร์มทันที อาร์มเห็นมีโอแล้วก็รีบกอดมันไว้แน่นด้วยความโล่งใจ มีโอ เรานึกว่าจะไม่ได้เจอนายอีกแล้ว มีโอซบหน้ากับอกของอาร์มอย่างอบอุ่น ทั้งสองกลับบ้านด้วยกันอย่างมีความสุข คืนหนึ่งพ่อแม่ของอาร์มกลับมาถึงบ้าน เพราะเขาเห็นมีโอกำลังนอนอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่น แม่ของอาร์มร้องเสียงดัง อาร์ม นี่มันอะไรกัน แมวมาจากไหน อาร์มตกใจและพยายามอธิบายว่า แม่ พ่อ คือว่า พ่อของอาร์มพูดด้วยเสียงเข้มว่า ลูกแอบเอาแมวมาเลี้ยงในบ้านได้ยังไงอาร์ม ลูกก็รู้ว่าบ้านเราไม่ได้มีฐานะดีอะไร จะเอาอะไรมาเลี้ยงมัน อาร์มน้ำตาคลอแล้วตอบว่า แต่มันเป็นเพื่อนผมนะครับ มันช่วยผมไว้หลายครั้งเลย พ่อกับแม่ของอาร์มไม่ฟัง พวกเขาบอกให้อาร์มเอาแมวไปปล่อย มีโอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มันเดินไปหลบอยู่ใต้โต๊ะด้วยความกลัว แม่ของอาร์มพูดว่า ลูกต้องเลือกนะอาร์ม ระหว่างแมวตัวนี้กับครอบครัวของเรา อาร์มมองหน้าพ่อแม่สลับกับมีโอด้วยความสับสนและเสียใจ น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาพูดด้วยเสียงสะอื้นว่า ผม ผมไม่รู้จะทำยังไง เช้าวันต่อมา อาร์มตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ่ง เขามองไปที่มุมห้องที่เป็นที่นอนของมีโอ แต่ก็ไม่พบมีโอ เขาตกใจแล้วเรียก มีโอ มีโอ อาร์มวิ่งไปทั่วบ้าน มองหาตามซอกมุมต่างๆ แต่ก็ไม่พบ มีโอหายไปแล้ว อาร์มวิ่งออกนอกบ้าน เขาวิ่งไปตามถนน ตรอกซอย สวนสาธารณะที่เคยไปกับมีโอ เขาเรียกชื่อมีโอซ้ำๆเล้าๆ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เขาพูดด้วยเสียงสะอื้นว่า มีโอ นายอยู่ไหน กลับมาหาเรานะ อาร์มสร้างบนอาร์มสร้างกลางถนนที่ว่างเปล่า ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมา เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและเสียใจ น้ำตาของเขาปะปนไปกับสายฝน หลายวันผ่านไป อาร์มยังคงไม่ยอมแพ้ เขายังคงออกตามหามีโอทุกวัน เขาทำโปสเตอร์รูปมีโอ แล้วนำไปติดไว้ตามที่ต่างๆในเมือง อาร์มเดินไปตามถนนที่พลุกพล่าน เขามองหาแมวทุกตัวที่เดินผ่านไปมา แต่ก็ไม่มีตัวไหนเหมือนมีโอเลย อาร์มเดินเข้าไปในร้านขายของชำเล็กๆ แห่งหนึ่ง เขาถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับมีโอว่า คุณลุงครับ คุณลุงเห็นแมวสีอมส้มสลับขาว มีแผลที่หูข้างซ้ายบ้างไหมครับ เจ้าของร้านตอบว่า อืม ลุงไม่เห็นนะหนู อาร์มเดินออกจากร้านด้วยความผิดหวัง เขานั่งลงบนฟุตบาทอย่างหมดแรง ในใจของอาร์มคิดว่า เราจะหานายเจอไหมนะ มีโอ อาร์มเดินโซซัดโซไปตามถนนที่เปลี่ยวร้าง เขาเหนื่อยล้างและหิวโหย แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะตามหามีโอ อาร์มเดินผ่านร้านอาหารเล็กๆ แห่งหนึ่ง เขาเห็นหญิงชราใจดีกำลังให้อาหารแมวจรจัดอยู่หน้าร้าน อาร์มเดินเข้าไปหาแล้วถามหญิงชราว่า ยายครับ ยายเคยเห็นแมวสีอมส้มสลับขาว มีแผลที่หูข้างซ้ายบ้างไหมครับ หญิงชรามองอาร์มด้วยความสงสารแล้วตอบว่า อ๋อ แมวตัวนั้นนี่เหรอ ยายเคยเห็นมันวิ่งไปทางโรงงานร้างท้ายซอยเมื่อสองสามวันก่อนนะหนู อาร์มตาประกาย แล้วพูดว่า
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับคุณยาย อามรีบวิ่งไปทางโรงงานร้างทันที ด้วยความหวังที่กลับมาอีกครั้ง หญิงชรามองตามหลังอามด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น อามวิ่งมาถึงโรงงานร้าง มันเป็นสถานที่ที่ดูน่ากลัวและเงียบสงัด มีแต่ซากปรักประหักพังและเงามืด อามตะโกนเรียก มีโอ มีโอ นายอยู่ไหน อามได้ยินเสียงร้องครางแผ่วๆ เขาเดินตามเสียงนั้นเข้าไปในซอกหลืบมืดๆของโรงงาน อามพบมีโอนอนขดตัวอยู่ใต้ซอกปรักประหักพัง มันดูอ่อนแอและบาดเจ็บจากการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด มีแผลฉกรรจ์ที่ขาและขนที่สกปรกมอมแมม อามน้ำตาไหลพรากและพูดว่า มีโอ นายเป็นอะไรมากไหม อามรีบเข้าไปกอดมีโอไว้แน่น มีโอพยายามเงยหน้าขึ้นเลียแก้มของอาม ด้วยความดีใจที่ได้พบกันอีกครั้ง อามค่อยๆพยุงมีโอขึ้นมา เขาอุ้มมีโอไว้ในอ้อมแขนอย่างทนุถนอม และรีบวิ่งกลับบ้าน อาร์มวิ่งกลับมาถึงบ้านด้วยสภาพที่มอมแมมและเหนื่อยล้า พ่อแม่ของอาร์มเห็นดังนั้นก็ตกใจ แม่ของอาร์มพูดว่า อาร์มลูกไปไหนมา แล้วนั่น มีโอ อาร์มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง ตั้งแต่การพบมีโอ การประจนภัยต่างๆ และการที่มีโอช่วยชีวิตเขาไว้หลายครั้ง รวมถึงการที่เขาออกตามหามีโอด้วยความมุ่งมั่น พ่อแม่ของอาร์มฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความเงียบ พวกเขามองดูอาร์มที่เติบโตเป็นเด็กที่กล้าหาญและเข้มแข็งขึ้น รวมถึงมองดูมีโอที่นอนซบอยู่ในอ้อมแขนของอาร์มด้วยความรัก พ่อของอาร์มพูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า พ่อขอโทษนะอาร์ม พ่อไม่เคยรู้เลยว่า ลูกรักแมวตัวนี้มากขนาดนี้ แม่ของอาร์มลูบหัวอาร์มและพูดว่า แม่ก็ขอโทษนะลูก แม่เข้าใจแล้วว่ามีโอมีความสำคัญกับลูกมากแค่ไหน พ่อแม่ของอาร์มเดินเข้ามาลูบหัวมีโอเบาๆ มีโอเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาด้วยแววตาที่ดูผ่อนคลายและไว้ใจ พ่อของอาร์มพูดว่า เอาละ เราจะดูแลมีโอด้วยกันเนอะ อาร์มยิ้มกว้างและพูดว่า จริงเหรอครับพ่อ อาร์มกอดพ่อแม่และมีโอไว้แน่น ทั้งสี่คนกอดกันอย่างอบอุ่น แสดงให้เห็นถึงความรักและความเข้าใจที่กลับมาอีกครั้งในครอบครัว หลายเดือนผ่านไป บ้านของอาร์มเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ มีโอได้รับการดูแลอย่างดี มันแข็งแรงขึ้น และกลายเป็นแมวที่ร่าเริงและขี้อ้อน อาร์มกับมีโอกำลังเล่นกันอยู่ในสวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยดอกไม้บานสะพรั่ง มีโอวิ่งไล่จับลูกบอลที่อาร์มโยนให้ อาร์มหัวเราะอย่างมีความสุข พ่อแม่ของอาร์มกำลังนั่งจิบชาอยู่บนระเบียง พวกเขามองดูอาร์มกับมีโอเล่นกันด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและมีความสุข แม่ของอาร์มพูดว่า ลูกชายของเราโตขึ้นมากเลยนะ พ่อของอาร์มตอบว่า ใช่ และมีโอก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเติบโตขึ้น โอ ทั้งสองนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อาร์มลูบหัวมีโอเบาๆ มีโอซบหน้ากับอกของอาร์มอย่างสบายใจ ในใจของอาร์มเต็มไปด้วยความสุข เราไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของเราจะมีความสุขได้มากขนาดนี้ ขอบคุณนะมีโอ ที่เข้ามาในชีวิตของเรา